สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.kdiy เนี่ยนะครับผมชื่อนี้ยังไงก็ยังมีความทรงจำดีๆนะครับผมแล้วก็จะใช้ชื่อนี้ตลอดไปนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Granny 2 นะครับผมซึ่งมีคุณยายนะครับผม โอเคเนาะ ขอแบบ easy ก่อนแล้วกันนะครับผม เล่นทั้งสองเลยจะมีตากับยายนะฮะซึ่ง part ก่อนหน้านั้นเราเล่นกับคุณยายเนาะภาคแรกเนาะมันก็จะแบบนั้นเลยครับผม ที่เพื่อนๆได้ดูกันไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะลองมาเล่น ภาคที่2นะครับผมเป็นภาคต่อนั่นแหละ ซึ่งช่วงนั้นคุณยายโสดนะฮะช่วงนี้คุณยายมีผัวแล้วนะฮะผม ก็เลยเฮ้ย บ้าป่ะเฮ้ยทำไมมันมืดอ่ะโอ้โหทำใจยากเลยนะเนี่ย ให้ตายเถอะพระเจ้า โอเค ว้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ขอขึ้นไปดูก่อนว่าชั้นบนมันมีอะไรดีๆบ้างวะ ปึ๊บโอ้ยไม่เจออะไรหรอก แต่ก็ไม่แน่นะเว้ย เว้ยเว้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณตา คุณตามาเว้ย โอ้มานี่ด้วยตายห่าแล้ว โหดเกิน โหดเกินคนแล้วคุณตาเอ้ย จะบอกได้ว่าเจอยายด้วย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกเดินมาตามฮะแกตามฮะแกตาม ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ต้องหาที่จูบซ่อนก่อน ซ่อนก่อนเท่านั้นเฮ้ยบ้าอยู่นี่นี่หว่า ยายยังไม่มาหรอกเว้ย ยายยังไม่มาหรอกเว้ย เฮ้ยหาอาวุธก่อนไม่ได้แล้ว เฮ้ย ระเบิดครับมีระเบิดมีถังระเบิดอยู่ตรงนั้นขอให้ในนี้มี shotgun ครับขอ shotgun ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเอา เฮ้ย ไม่มีอาวุธให้ผมเลยเหรอ ให้ตายเถอะพระเจ้า โอ้ยเด็กน้อย บอกตากับยายทีว่าอย่าทำพี่เลย พี่กลัวแล้ว พี่แค่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้เท่านั้นเองอ่ะ เฮ้ยข้างหน้าข้างบนน่าจะรอดปลอดภัยครับ โอ้ยรอดรอดฉลุย เฮ้ย เฮ้ยคุณยายโอ้คุณตาเข้านู้นแล้วคุณตาเข้าบ้านแล้วเข้าห้องแล้ววินาทีนี้วิ่งไปโอ้ปิดประตูซ่อนก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย คุณยายจะเปิดโอ้ยคุณยายเปิดมาด้วยเฮ้ย เฮ้ย อย่านะคุณยายกำลังชะโงกหาครับ ยายไม่เจอหรอกแหมให้ตายเถอะพระเจ้า ยังไงคุณตาเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้ว อย่าเพิ่งมานะจ๊ะขอปิดก่อน สถานการณ์แบบนี้ต้องปิดเท่านั้น เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้อะขาวๆอ๋อที่ไว้ล็อกประตูครับ เฮ้ย เอามาใช้เลยปะ เอามาใช้เลย มันล็อกได้แป๊บเดียวก็จริง โอ้ย มันล็อกได้แป๊บเดียวครับทำเวลานิดหนึ่ง โอ้ย ช็อตกันเจอเอ้า ยายกำลังจะมาเนี่ยจับเร็วๆสิน้อง เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวตั้งค่าก่อนมันไวเกินไปประมาณนี้ได้ยังได้แล้วจะมาปะวะ จะมาปะวะเดี๋ยวล่อยายลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า ฮึบ ฮึบตกตกสิ อย่างนั้น อย่างนั้นยายลงไปข้างล่างแล้วนะฮะ โอเคเข้ามาในห้องนี้ไม่มีอะไร ปลอดภัยหายห่วง ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยคุณตาก็ยังอยู่นั่นไงเจอแล้วไงเจอแล้วคุณตาส่องเราแล้ว คุณตาส่องเราแล้วเว้ยเว้ยมาแล้วมาแล้วหนึ่งสองไข่ไข่ไข่โอ้ยสั่น เอ้า อย่าเอา เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหย เล่นกันเป็นทีมเลยเว้ย เล่นกันเป็นทีมเลยอ่ะให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะพระเจ้าขวัญเสียแล้วใครจะปลอบอ่ะ คุณยายผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ตอนคุณยายมาเจอคุณตาคุณยายมีงอนกับคุณตาบ้างวะ ฮะ คุณยายเคยทะเลาะกับตาปะ เว้ยบ้าเรซินเดินไม่ได้ด้วยโอ้ โอ้โห ให้ตายเถอะพระเจ้า โอ้ย เอาเว้ย ไปเว้ยวู้ เอาเว้ยเอาเว้ย มีปืนช็อตกันอยู่ข้างบนตั้งหนึ่งกระบอก ยายมาปะวะ ยายยังไม่มาเว้ยเอ้ยเอ้ยยายมาเว้ยยายมาแล้วเว้ยยายมาแล้วยายมาแล้วตายังไม่มาหรอกตาอยู่ไหนไม่รู้โอ้ยตาหลับปุ๋ยตาหลับปุ๋ยวินาทีนี้ขโมยกุญแจเว้ย โอ้เสียงกรน เสียงตากรน โอเคเดี๋ยวดูยายก่อนยายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ จะบอกว่าตามหลังมาไม่ได้นะเว้ย โอ้ยยายขึ้นไปคืนครับ ยายขึ้นไปโอ้ยตาเดินหากุญแจแล้วเว้ย ตาเดินหากุญแจแล้ว โอเคเดี๋ยวหาที่ซ่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปนะครับผม รอนะ โอเคเราขึ้นมาชั้นบนได้แล้วแต่ขอลุ้นก่อนว่าในนี้มีของอะไรให้เก็บเฮ้ย เฮ้ยนี่มัน กุญแจปืนเว้ยอุ้ย เสร็จละคุณตาคุณยายงานนี้งานงอกแน่ๆเลยครับได้ปืนลูกซองแล้วเด้อ ยับแล้วครั้งนี้คุณตาคุณยายยับแล้ว ที่มันสะดุดสะดุดหรือวันอันนี้คือเรากระเพกนะครับไม่ได้ว่ามันแหลกหรืออะไรนะฮะ มันกระเพกครับ เออ ลองดูดิ ยายเห็นผมไหมเนี่ยอู้ ยายเห็นดูดิยายมองอยู่โอ้โห โอ้โหโหดเกินน่ากลัวครับ น่ากลัวมาก ฟันก็ไม่ได้แปรงยายเอ้ย ซ่อนก่อนหรือว่าตาแกชะนีวะเข้ามาในนี้เปล่าวะ เฮ้ยตายังไม่เข้ามาครับแต่เราลงไปไม่ได้นะแกอยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวรอให้แกไปก่อน โอเคเดี๋ยวเราให้แกไปแล้วเราจะเป็นแบบคอมมานโดหน่วยอุ้ยไปนู่นเว้ยปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้าปิดแกขึ้นมาไม่ได้นะครับผมยายไปไหนแล้ววะโอ้ยายไปนู่นครับนั่นไง มีเหลืองๆนั่นน่ะเป็นช็อตกันเราเองฮะพร้อมปะ ใจปะ ไปสิวัยรุ่น เฮ้ยรออะไรรออะไร อ้า โอ้ยกรี๊ดเลย โอ้ย my god พระเจ้ายอดมันจอดมากโอ้โหหน้าแดงเลยครับเลือดออกเลือดออกเลือดออก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรารู้แล้วว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหน เรารู้แล้ว เรารู้แล้วกุญแจมันอยู่ตรงไหน เออ ดูก่อน เทวดา ตาไม่ได้อยู่ข้าง นี่หรอกแต่ยายอ่ะจะออกมาเว้ย อยู่ไหนวะเนี่ย กุญแจโอ้ยนี่ไงกุญแจเฮ้ย เฮ้ยมาว่ะออกไม่ทันแน่ๆเฮ้ยทันสิทัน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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ อือ เฮ้อ เฮ้อโอ้ยยายไปนู่นแล้วอย่ามาเกือบเกือบโอ้โห เป็นอะไรที่แบบ อันนี้เหลือเกินขอแค่ยิงยายกับตาได้เป็นโอ้โหเดินพร้อมกันโอ้ยจับมือกันด้วยฮะแหมอิดจังเลยอ่ะ คุณตาคุณยายรู้ไหมผมเพิ่งเสียคนที่ผมรักไปอ่ะ ไม่เอาไม่พูดถึงละ ยังไงก็ได้อะถึงเธอไม่กลับมาแล้วแต่ขอให้เธออยู่ ดูคลิปเราต่อไปได้ไหมแค่นั้นพออ่ะ จะร้องไห้เว้ย จะร้อง ไห้เว้ยมาเลยยายอยากโดนปะทะอยากโดนช้อนแกงว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไป ไป ยายกำลังมาตาไม่เจอหรอกตาอยู่บนเว้ย ตาขึ้นไปชั้นบนแล้วน่าจะไปเต้นแอโรบิก นั่นเหรอวะเฮ้ยยังไม่มา ปั๊บ ปั๊บ เอ้ยอย่าบอกว่าอยู่ในห้องไม่ได้นะเว้ย เอ้ย รอก่อนรอก่อนอะไรมาเดี๋ยวเราจะพุ่งไปเลย รอตาไปก่อนเว้ย ไปยังวะ ไปแล้ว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  ปิดประตูล็อกกลอน มีอะไรล่อยายให้ขึ้นมานี้ป่าวะ โอเค หยิบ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  ให้ยายมานี่เว้ยโอเค เราจะเข้าห้องนี้กัน นี่แหละ นี่ไง เรซินโอ้ยเรซิน มันไม่ใช่เรซิน ให้ตายเถอะเอา ว่าจังไดครับ ว่าจังไดครับหมอ หมอว่าจังได ขอนะ เอาละพร้อมยิงแล้วครับผม ต้องเจอปืนของพ่อตาปืนโตซะแล้วพวกแก เฮ้อ เป็นไงเป็นกัน รู้สึกว่าจะมี ไอ้นี้อะครับ อุ้ยมาครับมาครับมาครับเฮ้ยหนึ่งสอง ไปแล้วหนึ่งรอตามมา รอตามมา เดี๋ยวตากำลังจะมาเพราะว่าตาแกฉับพลันกับเสียงปืนแล้วก็เสียงแก้วแตกนะครับผมเท่าที่เคยเล่นมานะเนี่ยยายน็อกไปแล้วหนึ่ง ยายน็อกไปแล้วหนึ่ง วันนี้เราอาจจะไม่ได้ผ่านด่านนะฮะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะมี part 2นะครับผม เฮ้ยตามมาปะวะ ตามมาปะเนี่ย ยายหายไปแล้วเว้ย ใครจะกล้าออกไปวะถ้าตามมานี่ทำไงวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นไง ตา เอ้า ตาไม่โดน ไม่โดนตาเว้ย เฮ้ย โอ้ย สะดุด สะดุด สะดุดเลิฟ สะดุด เอ้ย หนีก่อน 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 ปิดประตูล็อกกลอน เรามานอนกันเถอะ เฮ้ย เอ้า ลืมใส่อีกลูกหนึ่ง มันใส่ได้2ลูกนี่หว่า ฮึบ มา ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมแล้ว ปึ๊บ เปิดประตูไปไม่เจอใคร ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตายแล้ว ปืนอยู่ข้างนอกด้วยฮะ ยายมาโผล่หน้า ดูที่ปืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวรอให้ยายไปก่อนเนาะ เราจะมาลอง headshot ให้ดูนะครับผม ลองดูดิ มันจะ headshot หรือเปล่า headshot ไหม head head เอ้ย เฮ้ย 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 เอา เอา <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ย วันที่5 วันสุดท้าย เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วดิ ถ้าตายครั้งนี้เป็นอะไรที่โดนยายระยำอ่ะ โอ้โห โดนยายยำ ยำมะกอกแน่นอนเลยเว้ย รู้สึกว่าฝนจะตกแล้วนะครับผม ฟ้าร้องด้วย ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะครับผม จะออกจากบ้านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ รู้สึกว่ามีตัวอยู่ข้างบนจังเลยวะ อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งนะ ว้าว โอ้ งานงอกแล้วไง โดนประหารครับ โอ้โห ห้องนี้ด้วย โดนจับมัดด้วยดูดิ โอ้โห คนดูยายออกคำสั่งกับตานะ โอ้โห ยาย อย่าทำผมเลย ผมก็แค่คนอกหักคนหนึ่งเองอะ อ้า โอ้ย โอ้ย เจ็บ <laughs> บ้า โอเคนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้อย่าลืมมาติดต่อ เอ้ย มาติดตาม part ต่อไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ติดต่อดิ นั่นแหละครับผม ติดตาม part ต่อไปด้วยนะครับ ผมว่าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ ก็ part ต่อไปก็เป็นเกมนี้นั่นแหละครับผม แล้วก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้มีเรื่องที่แบบให้ทุกข์ใจนิดนึงนะครับผม ตอนนี้อาจจะข้างนอก อาจจะไอ้นี่ อาจจะสดใสแต่ข้างในมันโคตรร้าวเลยอะครับผม มันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดอย่างมากเลยนะครับผม จะพูดคร่าวๆนะครับผมก็คือว่า เมื่อก่อนนะครับผม ตัวนั้นนะฮะ มันจะมีรุ่นพี่ด้วยนะครับผมที่เข้ามาเล่นเนาะ เฟสนะครับ ที่เข้ามาเล่นเนาะ ตอนนั้นก็เป็นวันที่ทำงานโรงงานนะครับ ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับผมแก เอายืมโทรศัพท์กันไปฟังเพลงนะฮะ ก็เลย คือในนั้นอ่ะแกมีกลุ่มของแกใช่ป่ะแกก็เลย ดึงกรเข้ากลุ่มหนึ่งนะฮะซึ่งบอกไม่ได้เนาะ แล้วก็แกก็เลย ส่งรูปบางอย่างนะฮะส่งเข้ามาในแชทแล้วก็ เอารูปตัวนั้นแหละส่งเข้าไปใน เฟซที่มี คนคุยอยู่นะครับผม แล้วทีเนี้ยก็เลยเกิดเรื่องราวตอนนั้นก็มีการดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับผมดราม่าเลยแหละก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะแต่ว่าก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายซึ่งพี่ก็ยอมรับว่าพี่ขอโทษนะว่าที่ส่งนู่นส่งนี่ไปแบบนั้นอ่ะพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่แค่อยากแกล้งเราเฉยๆนะฮะ เรื่องนี้ก็ผ่านไปนะครับผมเนื่องจากเลิกลาไปแล้วเนาะแล้วพอก่อนมีคนใหม่เข้ามาเนาะแต่ไม่รู้ว่า <laughs> ไปทำมีท่าไหนนะครับผมก็เลย พี่แกเลย แอดเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรแฮกรหัสเข้าไปในเพจเก่าก็เลยไปเจอรูปรูปหนึ่งครับ แล้วก็ข้อความเก่าๆนั่นแหละ ซึ่งก็บอกข้างต้นแล้วนะฮะว่ามีพี่รุ่นพี่เนาะแกอยากแกล้งเฉยๆนะครับแกก็เลยทักไปคุยนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ส่งรูปบางอย่างไปนะครับผม ก็เลยเป็นที่ดราม่าตอนนี้นะครับผมก็เลยทำให้ ต้องเสียเธอไปนะครับผมแต่ว่าพูดตอนนี้คงไม่ทันแล้วนะครับผมเพราะว่า เธอคง ไม่หวนกลับขึ้นมาแล้วนะฮะก็จะประมาณนี้เนาะ อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าคลิปนี้นะครับเธอเข้ามาดูนะครับผมก็ติดต่อกลับมาหากรบ้างนะครับ มีอะไรก็มาพูดคุยกันดีๆเนาะไม่ใช่ว่าจะปล่อยกรไปอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่า กรก็มีหัวใจเนาะแล้วกรก็รักเป็นเหมือนกัน ขอโทษนะครับที่ต้องพูดอย่างนี้ออก ในเกมนะน้องๆที่เข้ามาดูก็ถ้าไม่อยากฟังก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็สามารถเลื่อนได้นะครับผมก็จบคลิปได้เลยนะก็ประมาณนี้เนาะโอเคครับ